ป่าสักที่ปลายพระยา มีประมาณ สองสามร้อยต้นนะครับสามร้อยกว่าต้นมีตั้งแต่ต้นน้อยๆ ที่ทำเสาทำบ้านตรงไตได้อยู่แล้วก็ต้นใหญ่ๆที่สามารถเอาไปแปรรูปเป็นไม้แปรรูปนะครับได้อยู่ แต่จุดเด่นก็คือไม้แต่ละต้นที่เห็นเนี่ย ความสูงไม่ต่ำจากหกเมตรนะครับนี่แต่ละต้น ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ก็มีต้นน้อยๆ
นี่เส้นรอบโคน
ประมาณสี่สิบสามนิ้ว ไม้สักนะครับป่าไม้สัก
ประมาณยี่สิบกว่าปี
อันนี้ไม้ไผ่นี่ สามเมตรนะครับนี่สามเมตรจากพื้น ต้นนี้ก็ ประมาณสิบห้าเมตรที่จะได้วันสิบสองเมตรไม่ต่ำ เนี่ย ให้ดูจันทร์นะครับนี่ยี่สิบกว่าปีเหมือนกันเนี่ย นี่เป็นแกนที่เป็นจันทร์ ของเนื้อไม้นี่ ลองดู นี่ผู้เชี่ยวชาญพันไม้ ต้นนิดเดียวครับนี่ต้นประมาณ สิบสองนิ้วนี่ ของป่าสักที่ปลายพระยา มีประมาณ สองสามร้อยต้นนะครับสามร้อยกว่าต้นมีตั้งแต่ต้นน้อยๆ ที่ทำเสาทำบ้านตรงไตได้อยู่แล้วก็ต้นใหญ่ๆที่สามารถเอาไปแปรรูปเป็นไม้แปรรูปนะครับได้อยู่ แต่จุดเด่นก็คือไม้แต่ละต้นที่เห็นเนี่ย ความสูงไม่ต่ำจากหกเมตรนะครับนี่แต่ละต้น ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ก็มีต้นน้อยๆ